ในส่วนของโหมด delay นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ จะมีแค่การปรับค่า time ที่เราต้องการเท่านั้นเอง แต่ส่วนตัวผมชอบใช้ tap tempo มากกว่านะครับ แต่ถ้าใช้ tap tempo เนี่ยมันก็จะใช้ปุ่ม slow ไม่ได้ ทีนี้ไปลองปรับจริงๆแล้ว ถ้าปรับแต่ตัวเนี่ยปรับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าก็โอเคนะ กดใช้งานก่อน แล้วเราไปเลือกมาที่เบอร์สองนะครับ เบอร์สอง นี่เป็นการปรับค่า time ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง เก้าร้อย นะครับ ตอนนี้เป็น feedback ว่าตามกี่ตัวนะครับ นี่ สี่ร้อยหกสิบ นะฮะ สมมติตามเพียบ เนี่ยตามยันลูกบวชประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ถ้าเล่นสดจริงๆ หนึ่ง สอง สาม ไม่พอนะครับ คือถ้าเล่นเดี่ยวๆก็ประมาณสองตัวก็พอ ถ้าเล่นตัวเดียวอยู่บ้านนะฮะ แต่ถ้าเล่นวงเนี่ยต้องประมาณ สี่ห้า ตัวเลยนะครับ เพราะว่าบางทีสองตัวมันโดนเสียงกลองอะไรกลบหมดเลยนะครับ พอเราเล่นตัวเดียวเนี่ย ถ้าเปิด สี่ห้า ตัวมันจะฟังดูฟุ้งไปหน่อยอ่าเดี๋ยวมาลองปรับเป็นตัวเบอร์สี่นะครับ หนึ่งสองสามจะเหมือนกันก็คือปรับค่า time ค่าอะไร แต่เบอร์สี่เนี่ยมันจะปรับค่าโน้ตนะครับ ตัวนี้เป็นปรับจุดนะครับ เนี่ย แล้วก็แท็บเอาได้ตามเพลงถ้าปรับอีกก็จะเป็นค่าตัวดำอ่าเราก็แท็บตามเพลงได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมปรับปรับตัวดำนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับ delay นะครับ เดี๋ยวหมวดต่อไปจะเป็นอ่าผมผมอธิบาย delay กับ reverb คู่กันเลยดีกว่านะครับ delay reverb นะครับ ตัวตัว reverb เนี่ย ก็คือเสียงก้องจะมีแค่สองอย่างก็คือ room กับ hall แค่นั้นเองนะครับ เปิดใช้งาน แล้วก็เลือกเป็น room นะครับ ปรับได้ค่าเดียวก็คือ mix นะฮะ ก็คือให้มันดังแค่ไหนเท่านั้นเองง่ายมาก ปรับเป็น room ปรับเป็น hall มันจะก้องก้องกว่านะครับ บางคนก็ไม่ชอบใช้ delay นะครับ ก็ใช้ reverb เอาครับ เหมือนเดิมถ้าอยากเล่นวงก็ต้องปรับให้มันฟุ้งกว่าเดิมนิดหน่อยนะฮะ อ่า delay กับ reverb ก็จะมีประมาณนี้ครับผม